ไทยนิยมอาหารไทยวันนี้ภูมิใจเสนอห่อหมกเจ๊ศรีสำเพ็ง
สวัสดีค่ะเจ๊ศรีสำเพ็งค่ะขายห่อหมกในสำเพ็งนี่นะคะแล้วก็ห่อหมกจะมีหกหน้านะจ๊ะมีหน้าปูหน้ากุ้งหน้าปลาแมงดาปลาหมึกแล้วก็รวมมิตรใช้ห่อหมกมาได้สามสิบกว่าปีแล้วลูกนี่สามสิบกว่าแล้วด้วยสมัยก่อนนี่คือมันจะมีเผ็ดเปรี้ยวหวานเผ็ดเปรี้ยวเค็มอันนี้รสชาติแบบไม่ออกหวานไม่ออกเปรี้ยว
อุ้ย อ่ะ
อาแบบรสชาติปกติที่เราชอบที่ราดกับน้ำปลา
ครับ
ส่วนนี้อร่อยที่สุดวันหนึ่งก็เอาแบบเล็กๆก็เอาวันละพันห่อก็พอ
บอกแบบเล็กๆขั้นต่ำขั้นต่ำ
พันห่อเล็กๆขั้นต่ำพันห่อ
เออ
จ้ะมันจะมีหน้าปูกุ้งปลาแมงดาปลาหมึกรวม
อืม
ดีทุกรสเลยที่เอามาเนี่ย
ฮะ
เสน่ห์อาหารไทยรสชาติเข้มข้นไงรสจัดจัด
อืม
นั่นแหละต่างชาติมาก็ชิมต้องกิน
อืม
ก็ยังมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆก็โอเคค่ะ
อืม
ภูมิใจก็คือลูกค้าต้อนรับดีค่ะ
อืม
ห่อหมกเจ๊ศรีอยู่หลังวัดจักรวรรดินะคะ ร้านนี้เราเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ในสำเพ็งจ้ะ ถ้าเป็นร้านถ้าจะเป็นสั่งแกผู้เป็นอะไรเมนก็เราก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าเป็นสาขาอื่นก็เปิดตามเวลาเปิดตั้งแต่หกโมงถึงห้าโมงเย็นปิดจ้ะมาเมื่อไรก็ได้กินจ้ะของไม่มีขาดเตรียมมาให้ลูกค้าอยู่แล้ว ภาษีก็ออกขายยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าอยากมาก็เอาเบอร์โทรภาษีไว้เดี๋ยวภาษีก็มา
อ่า
จ้ะต่อให้ไปไกลแค่ไหนก็กลับมาถ่ายรูปกับลูกค้าได้จ้ะ
โอ้โหน่ารักจังเลย
จ้ะ ลูกค้าก็น่ารักไงจ้ะแม่ค้าก็ต้องน่ารักตามด้วย